มันจะมีคนงานที่ว่าช่วยอยู่นะ เราก็ถามว่าเฮ้ยได้เอาของไปใช้ไหมเนี่ยจะบ้าไงเจ๊เอาไปก็ต้องบอกสิมึงอย่าอำกูนะ <laughs> เราก็ว่าอย่างเงี้ยมึงอย่าอำกูนะ จริงๆพอไปสิเอาไปเมื่อคืน เห็นเป็นรถเห็นเป็นคนดูด้วยกันเนี่ยมึงว่าคนนี้ใช่ไหมใช่แล้วมึงว่าคนนี้ใช่ไหมใช่
เมื่อก่อนมีรายใหญ่อยู่รายสองราย แล้วทีนี้มันก็ ชักชวนกันนะเนาะอย่างพวกวัยรุ่นมันก็พาไปเที่ยว บางทีเด็กทาง ทุ่งพ้อทางวัดตึกเนี่ยทางศรีสัตว์มันก็มาถึงกันเนี่ยมาเที่ยวถึงกันอยู่มันก็พาให้ กินพากันติดไป พ่อแม่เขาจะไปรับจ้างอยู่ที่กรุงเทพ จะทิ้งลูกทิ้งหลานไว้กับปู่ย่าตายายเงี้ยแล้วก็ปู่ย่าตายายก็แก่แล้วเนี่ย ตามลูกหลานไม่ทันก็ไปกับเพื่อน ก็ทดลองไปทดลองมาตั้งแต่เป็นผู้เสพก็เป็นผู้ค้ารายย่อยจนได้เรื่องเรื่องไปอย่างนั้นนะครับ ทุกหมู่เราก็พากันไปไปประชุมประจำเดือนแล้วก็ไปแนะนำชาวบ้านบ้างแล้วก็ไปวางแผนกันกับคณะกรรมการหมู่บ้านให้หัวหน้าคุ้มตรวจสอบดูแลประชุมประจำเดือนอะไรผมจะเน้นตลอดบอกว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีการจับแล้ว เราจะมีการก็ไปพูดไปคุยกันอย่างเดียวถ้าลูกหลานท่านกินยังไงก็บอกมาก็ได้เราจะไม่ทำประวัติอะไรให้ลูกหลานเขาจะต้องเสียหายอะไรทั้งสิ้นจะได้เดิน แบบสง่าผ่าเผยแบบคนอื่นเขา แล้วไอ้คำที่ว่าต่อจากนี้ไปนะไปที่ไหนก็ช่างถ้าผมผมได้ ขอขอร้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนห้ามพูดว่าไอ้ไอ้ขี้ม้าไอ้ขี้ม้าห้ามพูดให้ได้ยิน พอเราคัดกรองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วว่าอ๋อไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้คุ้มนี้ไม่มีกลุ่มเสพแต่มีแต่กลุ่มเสี่ยง มีวัยรุ่นที่ชอบออกไปนอกบ้านบ่อยๆเราก็ไปเยี่ยมที่เราก็มีของไปเยี่ยมเขาบ้างเล็กๆน้อยๆเขาก็มีความยินดีบางทีมาม่าห้าห่อสิบห่อเขาก็ดีใจแล้ว เราไปคุยไปให้ความปรึกษาเขานะครับ
ก็พอดีมาหาแกให้ไปช่วยทำงานนะครับแกเป็นช่างครับฝีมือดีด้วย ผ่านการบำบัดมาแล้วก็ให้แกไปทำงานด้วยกันนะครับคือว่าเราจะติดตามผลงานของเราด้วยแล้วก็จะได้ดูแลแกอยู่ในสายตาเราตลอดอะไรเงี้ยครับแกจะได้มีรายได้ไปในตัวด้วยครับ
ไปรับจ้างเขา เออเขาก็ดีเขาก็ช่วยทำงานเนาะ แต่ตั้งมาเขาก็เอามาให้ถ้าเงินออกก็ให้สามพันสี่พัน ก็เขาก็ดีขึ้นเนาะกำนันสารวัตรเขาก็มาเยี่ยมเดือนละสามครั้ง เขาก็มาเลย
คือว่าเราให้โอกาสเขาครับให้โอกาสเด็กครับ ถ้าเรายังไม่ให้โอกาสเขาเขาก็ไม่มี สังคมไม่ยอมรับเขาก็จะไปไหนไม่ได้เราก็ต้องให้โอกาสแกครับ ชุมชนไปไหนมาไหนเขาสบายเลยตอนนี้เขายอมรับหมด
เราไม่คิดลบกับเขาเราคิดบวกตลอดให้โอกาสเขาว่าเออถ้าสมมุติว่ามีงานมีสตังค์มันก็คงจะไม่มีการลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้น ถามว่าจะเบาไหมมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาอีกอะ แล้วก็ ไอ้ที่เขาสิ่งแวดล้อมของเขาอะบางคนอะ สถานภาพมันไม่มันต่างกันอะ
จับจับจับเนี่ยมันมันไม่ค่อยได้ผลอะนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็เด็กก็จะต่อต้านเราด้วยพ่อแม่เขาก็ต่อต้านเราด้วยถ้าอย่างเราให้โอกาสเขาอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าเยอะ ไปไหนก็ไม่ต้องโดนชาวบ้านด่าเราอีก ใช่ไหมว่าโอ้ยนี่มาแค่มาไล่จับลูกจับหลานอีกแล้ว เราจะทำของเรากันเป็นระบบทั้งตำบลแบบนี้แหละ ไปไหนจะไป ยกทีมไปทั้งตำบล มันก็พอให้เด็กก็มันก็เกรงใจผู้ค้าก็เกรงใจ มันก็เลย เบาๆบางๆลงบ้างแต่ไปถึงก็หมดแล้วเนาะแต่ก็แต่ก็ถือว่าเบาลงเยอะมาก ไปเยี่ยมเขาเนี่ยเขาก็เห็นเราก็ดีใจแล้ว เราก็คณะกรรมการทุกคนก็ดีใจ ก็ก็ภูมิใจว่าเออโอเคที่เราทำมาเนี่ยเราถือว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว